สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกับครูนิดในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เรายังอยู่ที่วรรณคดีลำนำเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุค่ะ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถอ่านบทละครเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุได้ 2. นักเรียนสามารถตอบคำถามจากบทเรียนเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุได้ 3. นักเรียนเห็นความสำคัญของการนำข้อคิดที่ได้จากการอ่านไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มาดูเรื่องราวของน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุค่ะ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนักเล่านิทานเร่คนหนึ่ง เดินทางไปเล่านิทานให้เด็กๆในหมู่บ้านฟังนะคะ เขาเล่านิทานเรื่องแล้วเรื่องเล่าจากหมู่บ้านหนึ่งไปยังหมู่บ้านหนึ่งนะคะ หมู่บ้านแล้วหมู่บ้านเล่าแต่นิทานก็ไม่เคยหมดไปจากตัวเขานะคะ ว่ากันว่าชายคนนี้มีนิทานอยู่เต็มท้อง เหมือนไข่ที่อัดแน่นเต็มท้องของแม่ปลาตะเพียนนะคะ ทุกครั้งที่เขาเริ่มต้นเล่านิทาน ไม่เพียงแต่เด็กๆเท่านั้นที่มาฟังนิทานของเขานะคะ แม้แต่ผู้ใหญ่ก็มานั่งรุมล้อมคอยฟังนิทานที่เขาเล่า เขาบอกว่านักฟังนิทานทั้งหลาย ทุกวันนี้บ้านเมืองมีแต่เรื่องเลวร้ายและปัญหาร้อยแปดพันเก้าเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆ เรื่องใหญ่ๆกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านะคะ เหมือนนิทานที่ฉันกำลังจะเล่าให้ฟังอยู่นี้เองนะคะ เด็กๆก็ถามว่าท่านจะเล่านิทานเรื่องอะไรหรือ ฉันจะเล่านิทานสุภาษิตนะคะ นิทานของเรามีข้อคิดเตือนใจให้ทุกคนกลับไปคิด ถ้าเป็นเด็กๆคิดภาษาเด็ก ผู้ใหญ่ก็คิดภาษาผู้ใหญ่นะคะ มีเด็กคนหนึ่งถามว่านิทานของท่านสนุกไหมเล่า ถ้าฟังให้สนุกก็จะสนุก ถ้าฟังไม่ให้สนุกก็จะไม่สนุกนะคะ นักเล่านิทานบอกพลางหันไปมองผู้ฟังที่รายล้อมอยู่โดยรอบนะคะ ถ้าอย่างนั้นขอให้เล่านิทานของท่านเถิด ผู้ใหญ่คนหนึ่งร้องเตือนและแล้วนักเล่านิทานเร่ก็เริ่มต้นเล่านิทานด้วยการอ่านโคลงสุภาษิตบทหนึ่งนะคะ ตามด้วยนิทานที่สุภาษิตเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุนั่นเอง นิทานเทียบสุภาษิตจะขึ้นต้นด้วยตำนานเทียบเรื่องนี้ ตำนานเทียบเรื่องนี้ได้ยินมาว่ายังมีเด็กคนหนึ่งเดินถือขวดน้ำผึ้งมาตามถนนแต่ตานั้นได้แหงนดูว่าวเพลินไปนะคะ เท้าจึงได้ไปสะดุดล้มลงทำให้น้ำผึ้งเนี่ยหกตกอยู่ริมถนนนะคะ เด็กคนนั้นจึงได้ลุกขึ้นแล้วก็เดินต่อไป ระหว่างนั้นเองนะคะ ก็จะมีพวกมดแมลงวัน พอได้กลิ่นน้ำผึ้งปุ๊บก็มากินน้ำผึ้งนะคะ กินน้ำผึ้งที่หกอยู่ ระหว่างนั้นก็มีจิ้งจกเข้ามา จิ้งจกก็มากินแมลงวันกับมดที่กำลังกินน้ำผึ้งอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีแมวที่จะมาคอยตะครุบเอาจิ้งจกนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีหมา วิ่งเข้ามากัดเอาแมวของเด็กนะคะ พอเด็กเจ้าของแมวได้เห็นปุ๊บ ก็เลยใช้ไม้เนี่ยตีไปที่หมาค่ะ ฝ่ายเด็กเจ้าของหมา พอเห็นว่าหมาของตัวเองขาหักนะคะ เด็กเจ้าของหมาก็เลยฉวยไม้เนี่ยวิ่งมาตีเด็กเจ้าของแมวนะคะ เด็กเจ้าของแมวร้องไห้ไปให้พ่อช่วยนะคะ ฝ่ายพ่อของเด็กเจ้าของแมวก็ฉวยไม้ได้ ก็วิ่งมาตีเด็กเจ้าของหมาหัวแตกนะคะ ฝ่ายพ่อของเด็กเจ้าของหมา เห็นว่าลูกของตัวเองหัวแตก ก็วิ่งไปฉวยไม้พลองวิ่งมาตีพ่อของเด็กเจ้าของแมวนะคะ เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นระหว่างสองฝั่งนะคะ ทั้งเด็กเจ้าของแมวแล้วก็เด็กเจ้าของหมานะคะ ฝ่ายเด็กเจ้าของแมวนะคะพอเห็นว่าพ่อล้มลงเนี่ยก็เลยฉวยเอาดาบเนี่ยวิ่งมาฟันพ่อของเด็กเจ้าของหมาที่ถูกที่แขนนะคะ ไม้พลองก็หลุดจากมือ แล้วก็ผละวิ่งไปบ้านเพื่อที่จะบอกกัน บอกญาติพี่น้อง บอกน้องชาย บอกลูกคนโตนะคะ ทุกคนต่างก็หยิบอาวุธของตัวเองมานะคะ แล้วก็เกิดเรื่องราวใหญ่โตขึ้นนะคะ บุตรคนใหญ่ของบิดาเด็กเจ้าของแมว ก็ได้เอาพลองป้องกันไว้ กลับได้ตีเอาแขนบุตรคนใหญ่ของบิดาเด็กเจ้าของหมา ดาบที่มือของคนนั้นก็หลุดจากมือลงนะคะ ฝ่ายว่าเจ้าอาเห็นว่าหลานของตัวเองเนี่ยเสียทีดาบหลุดจากมือ ก็ตรงไปเอาไม้พลองเนี่ยตีเด็กหนุ่มของเจ้าของแมวนะคะ แล้วก็ได้พลองเนี่ยป้องกันเอาไว้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น ฝ่ายว่าบิดาของเด็กเจ้าของแมว เมื่อหายหน้ามืดตามัว ก็ลุกขึ้นตรงไปแล้วก็ฟันเอาพวกเจ้าของหมา ฝ่ายว่าเจ้าอาก็เอาพลองป้องกันไว้ ทีนี้ต่างคนก็ต่างตีต่างฟันกันนะคะชุลมุนจนไม่รู้ว่าใครต่อใคร จนกระทั่งคนที่มาดูก็เลยเข้าช่วยตามพวกซึ่งกันและกันนะคะ จนกระทั่งมีกำนันนายอำเภอ ผู้ใหญ่บ้านมาห้ามปราม จึงได้ต่างคนก็ต่างหลบเลือนไป จึงได้สงบลงทั้งสองฝ่ายนะคะ เมื่อสงบกันแล้วอำเภอก็ได้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปช่วยกันทำชันสูตรบาดแผล คงได้ความว่าพวกเจ้าของหมาเนี่ยมีบาดเจ็บ 15 คนนะคะ เพราะมีพวกมาก แต่ฝั่งเจ้าของแมวมีบาดเจ็บ 9 คน เพราะมีพวกน้อย ครั้นแล้วอำเภอก็ได้ไต่สวนต่อไป จึงได้ไปเรียกมาทั้งสองฝ่าย มาไต่สวนเพื่อจะให้ได้ความว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นอย่างไรนะคะ จนถึงได้วิวาทตีฟันกันขึ้นใหญ่โตดังนี้ ต่างคนต่างบอกไปว่าไม่ทราบสาเหตุ ไม่ทราบต้นสายปลายเหตุว่ามันเป็นอย่างไรกันนะคะ เพราะต่างคนต่างก็ไม่รู้เหตุด้วยกัน แต่ได้วิวาทกันจนเกือบล้มเกือบตายด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะอำเภอจึงได้คิดไต่สวนค้นหาปลายเหตุเข้ามา หาต้นเหตุจึงได้สืบถามต่อไปว่า ใครเป็นผู้ได้มาช่วยในการวิวาทครั้งนี้ทีหลังคนนะคะอำเภอจึงได้ให้กำนันเนี่ยไปถามปากคำเพราะไม่ได้ด้วยอาการบาดแผล กำนันก็ได้ไปถามปากคำผู้นั้น ก็ได้ความแต่เพียงว่าได้ยินเสียงเอะอะกันขึ้น ก็ฉวยได้ไม้พลอง วิ่งไปถึงกลางได้กลางทาง แล้วก็ได้แลเห็นพี่ชายเนี่ยมีโลหิตไหลท่วมตัว วิ่งสวนทางมา ตัวก็ได้เลยไปช่วยกันต่อไปนะคะ เมื่อกำนันแจ้งความกับอำเภอดังนั้นอำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวพี่ชายคนนั้นมาถาม ก็ได้ความแต่เพียงว่าได้แลเห็นบุตรมีศีรษะแตกมา ก็เลยฉวยไม้เนี่ยไปตีนะคะนายอำเภอจึงให้เอาตัวบุตรคนที่หัวแตกมาถาม ก็ได้แต่ความว่าได้แลเห็นหมาขาหักวิ่งมา ก็ฉวยได้ไม้วิ่งไปเพื่อจะไปตีคนที่ตีหมาของตัวเอง เมื่ออำเภอได้ฟังถ้อยคำที่ซัดทอดเข้ามาถึงหมาดังนั้น ก็เลยหัวเราะขึ้นมานะคะ หมดท่าที่จะเอาหมามาถามต่อไปได้อำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวปลายเหตุอีกข้างหนึ่งมาถามต่อไป ก็คงได้ความแต่เพียงว่า เมื่อแลเห็นบิดาล้มลง ก็ฉวยได้ดาบวิ่งไปช่วยกับกันบิดาไว้อำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวบิดามาถามต่อ ก็ได้ความแต่เพียงว่า ได้ยินเสียงบุตรคนเล็กร้องไห้ ก็ได้ถือไม้ลงไปช่วยบุตรอำเภอจึงให้ไปเอาตัวบุตรคนเล็กมาถามต่อไป ก็ยังไม่ได้ความว่าอย่างไร เพราะเหตุว่าเด็กนั้นมีความกลัว ก็เลยร้องไห้ไม่หยุดนะคะ ก็เลยต้องหาพี่เลี้ยงเนี่ยเข้ามาปลอบ เด็กนั้นก็ร้องไม่หยุดสักทีนะคะ จึงให้ไปเอาตัวมารดาของเด็กคนนั้นมาเป็นพี่เลี้ยง และเป็นล่ามให้ จึงได้มาได้ความว่า เดิมฉันออกมายืนอยู่ที่ประตูบ้าน ฉันได้เห็นเด็กคนหนึ่งเนี่ยถือขวดน้ำผึ้งเดินมา พอมาถึงหน้าบ้านเด็กนั้นล้มลง น้ำผึ้งก็หกตกอยู่ที่ริมถนน สักประเดี๋ยวก็มีมดแมลงวันมากินน้ำผึ้งที่หกอยู่นั้น ฉันก็ยืนแลดูมดและแมลงวันที่มากินน้ำผึ้งอยู่ที่นั่น สักประเดี๋ยวก็มีเจ้าจิ้งจกมาคอยกินเจ้าพวกแมลงวันหลายตัวด้วยกัน สักประเดี๋ยวแมวของฉันก็เข้าไปตะครุบเอาจิ้งจกมากิน แล้วก็มีหมาบ้านนู้นตรงเข้ามากัดเอาแมวของฉัน ฉันก็เอาไม้ไปตีหมาที่มากัดแมวของฉัน แล้วหมาก็วิ่งไปบ้านนู้น สักประเดี๋ยวก็มีเด็กรุ่นหนุ่มลูกชายของบ้านนู้นถือไม้วิ่งมาตีฉัน ฉันก็ร้องเรียกให้พ่อฉันช่วย พ่อฉันก็ถือไม้ลงมาตีเอาเด็กคนนั้นหัวแตก เด็กนั่นวิ่งหนีไปบ้าน แล้วพ่อของเด็กคนนั้นก็ถือไม้พลองมาตี เอาพ่อของฉันล้มลง ทันใดนั้นพี่ชายของฉันก็ถือดาบวิ่งลงมาจากเรือน แล้วก็ฟันเอาพ่อของชายคนนั้น ไม้พลองของพ่อชายคนนั้นก็หลุดจากมือไป ทีนี้ต่างคนก็ต่างกลุ่มรุมตีฟันกัน ฉันมีความกลัว ฉันก็วิ่งขึ้นเรือน อำเภอจึงว่าขอบใจเด็กคนนี้มาก จึงได้ควักเอาเงินในกระเป๋าส่งให้เด็กคนนั้นเป็นเงิน4 บาท แล้วบอกว่าความเรื่องนี้ไม่ต้องไต่สวนต่อไป ได้ความที่เด็กแจ้งความจริงให้ฟัง พอแล้วจึงได้บอกกับคนที่วิวาทกันทั้งสองฝ่ายว่า เราเป็นคนอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน ควรจะมีความรอรั้งซึ่งกันและกัน เราไม่ควรจะทำให้เป็นคนหุนหันพลันแล่น ให้ได้รับความเดือดร้อนกันเช่นนี้ เมื่อเราปล่อยใจของเราให้เป็นไปถึงเช่นนั้นแล้ว บางทีก็จะให้เป็นการใหญ่โตขึ้น เป็นเหมือนกับสำนวนที่บอกว่าศึกขึ้นกลางเมือง หรือศึกกลางเมืองนั่นเองนะคะ เพราะต่างคนต่างก็มีมานะเข้าหากัน อันเป็นเหตุให้คนทั้งหลายเนี่ยเข้าใจผิดนะคะ เพราะถือพวกมากเข้าด้วยกัน แล้วต่างหลับหูหลับตาเข้าต่อสู้กัน อันหาประโยชน์ไม่ได้ ดังเรื่องได้ที่เป็นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้ก็จะสอนให้เรารู้ว่า เราควรใช้เหตุผลในการแก้ปัญหามากกว่าการใช้อารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อคิดของเรื่องก็สอนให้เรารู้ว่า เราควรใช้เหตุผลในการแก้ปัญหามากกว่าการใช้อารมณ์นะคะ สนุกไหมคะเด็กๆ เรื่องราวของน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ มาดูงานกันนะคะ คำสั่งให้อ่านโจทย์แล้วตอบคำถาม ไม่ต้องลอกโจทย์ลงไป เขียนคำตอบอย่างเดียวนะคะ เขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ ชั้น ไว้บนหัวกระดาษ แล้วส่งไปที่ไลน์กลุ่มนะคะ ไปที่อัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทย งานทั้งหมดให้นักเรียนทำลงในสมุดภาษาไทยนะคะ คำสั่งบอกว่าจงตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ เด็กๆก็อ่านโจทย์ทั้ง 12 ข้อนะคะ แล้วก็ไม่ต้องลอกโจทย์ลงไปนะคะ วิธีการเขียนงานลงในสมุดนะคะ เด็กๆไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ วิธีก็คือให้เขียนคำว่าแบบฝึกหัดลงไปค่ะ ตรงกลางกระดาษเลยนะคะ เสร็จแล้วเขียนคำสั่งชิดเส้นสีแดงค่ะคำสั่งให้นักเรียนอ่านโจทย์และเขียนเฉพาะคำตอบนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนคำสั่งอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เขียน1ถึง12 ไว้ แล้วก็ใช้ปากกาแดงเนี่ยทำเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันนะคะ อย่างข้อ1ถามว่า ใครเป็นคนแต่งนิทานเทียบสุภาษิตเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวนะคะ เด็กๆก็เขียนคำตอบลงไปเลย ก็คือพระยาศรีหราชฤทธิไกร วงเล็บ ทองคำศรีหอุไรนะคะ พอเสร็จ 12 ข้อแล้วเด็กๆขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วยปากกาแดงค่ะ และอย่าลืมว่าเขียนชื่อนามสกุล เลขที่ชั้น ไว้ที่หัวกระดาษงานนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปให้ชัดเจน ส่งไปที่ไลน์กลุ่ม แล้วก็ไปที่อัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุวุ่นวายไหมคะ เหตุการณ์ต่างๆจะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราใช้เหตุผลในการแก้ปัญหามากกว่าการใช้อารมณ์นะคะ อย่าลืมนำข้อคิดที่ได้จากเรื่องไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะนักเรียน แล้วก็ทบทวนบทเรียนดูแลสุขภาพของตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ